จับตาประเทศไทยช่วงสุดท้ายครับพี่สำราญดูเหมือนช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้เนี่ยเราคาดหวังไว้มากกับท่าทีของประเทศไทยที่จะชกเขมร นะที่ใช้ว่าชกเขมรให้ร่วงนะฮะตามการที่ละเมิดข้อสัญญาต่างๆนานานะฮะโดยเฉพาะที่อินเดียที่ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของเราจะไป
ใช่ คือตอนนี้รัฐมนตรีต่างประเทศคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วก็เดินตอนนี้อยู่ที่อินเดีย
ครับ
แล้วจากนี้ไปเนี่ยวันที่3แล้วนี่ 4-5 ก็จะไปประชุมที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
ประชุมสนธิสัญญาว่าเรื่องออตตาวา เรื่องของทุ่นระเบิดโดยเฉพาะเลยนะ แล้วก็ทางกระทรวงต่างประเทศเท่าที่ติดตามข่าวนี้เขาวาดหวังมากนะคุณต๊อบ ว่าจะใช้เวทีนี้นะท่านรัฐมนตรีตั้งเป้ามาก จะเสนอให้ตั้งกรรมการตรวจสอบอิสระขึ้นมาสักชุดหนึ่ง
ครับ
ตรวจสอบทุ่นระเบิดนี่ที่ขาขาดกันนี่ล่าสุดนี่หนุ่มจีนใช่ไหม
ใช่
เรื่องนี้น่าสนใจนะเราจะให้นักวิชาการช่วยเราวิเคราะห์หน่อย
ครับวันนี้เราอยู่ในสายพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ดุลยภาคปรีชารัตน์นายกสมาคมภูมิภาคศึกษาอาจารย์สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีอาจารย์ดุลยภาคครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่สำราญคุณวุฒินันท์ครับ สวัสดีครับ
เมื่อกี้ผมเกริ่นไปนิดเดียวว่าเนี่ยคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วเนี่ยวาดหวังมากว่าในการประชุมรัฐภาคี ว่าด้วยอนุสัญญาออตตาวาในเรื่องทุ่นระเบิดอาจารย์ดุลยภาคนะและจะเสนอให้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ถ้าสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยนะที่ไอ้กรรมการของออตตาวานี่ อะไรมีการฟังก์ชันว่างั้นเถอะ อาจารย์มองยังไงฮะ
ครับผมว่าเป็นการขยับโยกกิจกรรมทางการทูตที่สำคัญและเป็นหมัดเด็ดนะครับ ที่จะทำให้กัมพูชาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก
อ๋อ
เพราะว่าถ้า ข้อมูลจากฝั่งไทยหรือเจตนาของทางฝั่งไทยเนี่ยเราบริสุทธิ์อยู่แล้ว ซึ่งผิดกับทางโน้นนะครับ ถ้าเขาลักลอบวางระเบิดจริงๆเนี่ยความจริงมันจะได้ปรากฏ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะไปเชื่อแต่ fake news นะครับ หรือว่าการทำให้กระแสทหารไทยขาขาดเดี๋ยวกระแสหนักเดี๋ยวก็กระแสเบาๆแล้วมันก็จะหายไปเองเนี่ยแล้วกัมพูชาก็มาเล่นประเด็นนั้นประเด็นนี้ต่อเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันเริ่มมีกลไก มีคณะกรรมการมีหน่วยงานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบจริงๆแล้วกัมพูชาก็ถ้าเขาวางระเบิดจริงๆผิดอนุสัญญาออตตาวาจริงๆ
ครับ
ผมว่ากระบวนการมันเริ่มจะบีบรัดเขาแล้วเขาน่าจะกลัวนะครับเขาน่าจะกลัวแต่ก็ต้องอยู่ที่ทางไทยด้วยว่าเราจะทำสำเร็จแค่ไหนในการตั้งคณะกรรมการแล้วก็ทีมที่มีความเป็นกลางมีความเชี่ยวชาญจริงๆแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าจะตั้งสำเร็จไม่ตั้งสำเร็จหรือว่ามีองคาพยพของกรรมการยังไงเนี่ยมันเป็นมูฟที่สำคัญในนโยบายต่างประเทศของไทยและในทางกฎหมายระหว่างประเทศนะครับ
เขาบอกว่าจะเป็นความสำเร็จในรอบ 27 ปีเลยนะถ้าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อเสนอของไทยนะอาจารย์
ใช่ครับก็ต้อง ให้กำลังใจท่านศรีหศักดิ์แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศว่าจะเข้าไปโน้มน้าวเจรจาให้ในที่ประชุมเนี่ยเขาเห็นความสำคัญของวาระที่ประเทศไทยเสนอเนี่ย ได้อย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดเสียงสนับสนุนจำนวนมากหรือท่วมท้นเพื่อจะบีบรัดกัมพูชาแล้วก็เป็นการสร้างสงครามจิตวิทยาให้กัมพูชาเนี่ยกลัวในความผิดที่เขากระทำนะครับก็คือมันเป็นเรื่องของกระบวนการรับผิดทางสังคม
อืม
ถ้ารัฐที่มีเจตนาทำผิดอนุสัญญาจริงๆเนี่ยแล้วที่ยืนเริ่มน้อยลงก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำให้เป็นจุดพลิกสำคัญ
อืม
ในอำนาจต่อรองของประเทศไทยได้เหมือนกันก็คือ คุณสำราญคุณวิทยาสังเกตไหมครับว่าทั้งที่ญี่ปุ่นน่ะเป็นรัฐสำคัญในอนุสัญญาออตตาวาหรือแม้ทั้งออสเตรเลียหรือหลายประเทศเนี่ยทุกประเทศเนี่ยเงียบกริบเลย
ใช่ อืม
ไม่มาประณามกัมพูชาใช่ไหมครับซึ่งทำให้ประเทศไทยเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจนะครับแต่ว่าถ้าจะเดินไปสู่จุดนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ตั้งกรรมการแล้วมันพิสูจน์จริงๆว่าทางโน้นเนี่ยผิดจริงแล้วขอเวลาที่อย่าช้าเกินไปด้วยอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นเกมเปลี่ยนเลยที่ทำให้กัมพูชาจะโดนมีลักษณะจนมุมทางการทูตมากขึ้นนะครับ
เออ
อาจารย์คิดว่ากัมพูชาเองเขาจะตอบโต้หมัดเด็ดของไทยเราเนี่ยด้วยวิธีการหรือสื่อสารยังไง
ผมคิดว่าตอบโต้ยากแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเรา เจรจาได้แล้วเสียงส่วนใหญ่มันให้มีกรรมการอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
กัมพูชากับไทยก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบด้วยกันทั้งสองฝ่าย
อืม
นะครับก็ต้องให้คนที่เป็นกลางและเชี่ยวชาญมาตรวจสอบจริงๆทีเนี้ยมันก็ต้องวัดใจวัดคุณธรรมมาว่าตกลงคุณทำไหมถ้าคุณไม่ได้ทำคุณก็ไม่ต้องกลัวแต่ว่าถ้าคุณทำเนี่ย แล้วคุณจะดิ้นคุณจะหาเหตุผลมาแก้ต่างอย่างไรผมว่ามันยากนะอย่างเก่งก็อาจจะเลื่อนเวลาออกไปหรือทอดเวลาให้มันไม่มีข้อสรุปที่เร็วเกินไปอ่ะกัมพูชาอาจจะยื้อนะครับแต่ว่าการที่เราจะตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นไปได้แล้วเราทำสำเร็จเนี่ยผมว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะครับ
นั่นแหละฮะ
อย่างที่อาจารย์ดุลยภาคว่าแหละบังเอิญว่าประธาน ออตตาวาที่ว่าน่ะมันญี่ปุ่นเป็นประธานอาจารย์ ทีนี้ญี่ปุ่นออสเตรเลียอย่างที่อาจารย์เอ่ยนามประเทศมาเนี่ยนะก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขานี่เอียงกระเทเร่ทางอเมริกาใช่ไหมอาจารย์ประมาณนั้น
จะมีผลไหม
หรือยังไง
คือ ผมว่าอันนี้มันก็จะเป็น เงื่อนไขหลักปฏิบัติเฉพาะเกี่ยวกับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดแล้วก็การ ไม่ละเมิดด้วยการวางทุ่นระเบิดนะครับซึ่งมันก็มีหลายประเทศที่เป็นรัฐมหาอำนาจเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในภาคี
อืม
แต่ว่าประเทศที่ไม่ได้เป็นรัฐมหาอำนาจมากเนี่ยเหมือนอย่างจีนอเมริกา หรือรัสเซียอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าก็มีแค่ญี่ปุ่นกับออสเตรเลียกับรัฐในยุโรปนะครับที่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่าเป็นตัวแสดงสำคัญ ผมก็คิดว่าถ้ามันสามารถแยกได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องทางเทคนิคต้องพิสูจน์ทราบด้วยผู้เชี่ยวชาญจริงๆมันก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่ารัฐมหาอำนาจอีกหลายรัฐเนี่ยไม่ได้อยู่ในภาคี
อ๋อ
แต่ว่าญี่ปุ่นอยู่ออสเตรเลียอยู่นะครับผมก็คิดว่าการเมืองมหาอำนาจที่ว่าอเมริกาหรือจีนจะเข้ามาทำให้สถานการณ์มันซับซ้อนมากไหมผมว่าคือถ้าเขาไม่ได้เป็นอยู่ในภาคีอ่ะมันมีแค่ญี่ปุ่นออสเตรเลียแล้วก็อีกหลายประเทศที่ไม่ได้เป็นมหาอำนาจมากก็ การได้เสียงสนับสนุนแบบเป็นกลางแล้วเห็นใจจริงๆในวงประชุมออตตาวาเนี่ย
ครับ
ที่จะเป็นคุณกับไทยผมว่ามันมีแนวโน้มนะครับผมว่ามันมีแนวโน้ม
จะตั้งกรรมการสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แต่ว่าอย่างน้อยเรื่องนี้งานนี้นี่เราก็ได้นำเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยนะไปสู่ประชาคมระหว่างประเทศอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะอาจารย์นะ ทำไปเล่น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเห็นด้วยเลยครับพี่ครับ
เรื่องของ
และ ใช่
อังตอบเชิญนะ
อยากจะรู้แล้วอย่างเรื่องการเจรจากันตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องการเปิดด่านในด้านอื่นๆของกัมพูชาในเรื่องเศรษฐกิจการค้าการขายของเราไหมครับ
ผมว่าหลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของตัวอนุสัญญาออตตาวาล้วนๆเป็นเรื่องของทุ่นระเบิดก็กัมพูชาก็ต้องพิสูจน์ทราบมา มันอาจจะเกี่ยวกับไอ้ นะครับไอ้ปฏิญญาที่ไปลงนามที่กัวลาลัมเปอร์ซึ่งเราขอชะลอไม่ปฏิบัติชั่วคราวใช่ไหมครับแต่ว่าไอ้ข้อที่เกี่ยวกับทุ่นระเบิดเนี่ยมันก็อยู่ในตัวปฏิญญาด้วย ซึ่งมันก็ถ้าตั้งกรรมการสอบขึ้นมามันก็จะล็อกพฤติกรรมของกัมพูชาให้มาปฏิบัติตามครรลองในข้อตกลงเหล่านี้มากขึ้น คือเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะกลับไปใช้ตัวปฏิญญาที่ลงนามในกัวลาลัมเปอร์นะครับอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้ยังใช่ไหมครับแต่ถ้าในอนาคตจะใช้เนี่ยแล้วเรื่องทุ่นระเบิดมันได้รับการคลี่คลายมากขึ้นในลักษณะที่เป็นคุณกับไทยกัมพูชาก็ต้องถูกล็อกมือถูกมัดมือให้ปฏิบัติตามในสิ่งที่เขา ก่อเนี่ยเขาจะต้องไปเคลียร์นะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับประเทศไทยหลายส่วนแต่ว่าไอ้เรื่องเปิดด่านปิดด่านมันอาจจะต้องไปประเมินกับเรื่องของภัยคุกคามความมั่นคงของทางกัมพูชาหรือว่ามันจะ ทำให้อำนาจเศรษฐกิจกัมพูชาที่อยู่ชายแดนติดกับเราเนี่ยมันลดลงได้จริงไหมแล้วสามารถบีบให้กัมพูชามาเจรจากับเราในลักษณะที่เราได้เปรียบอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
2 นาทีท้ายรายการเนี่ยอาจารย์เรื่องสแกมเมอร์เนี่ยนะเราก็อายัดทรัพย์ยึดทรัพย์ของตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มนะ คือพูดแล้วทำว่างั้นแต่พอใช้ได้งานนี้นะถึงแม้จะมาช้าไปนิดหนึ่งแต่ว่าขณะเดียวกันนี่จีนนี่พม่าเนี่ยเขาก็ โครมครามเลยทุบสแกมเมอร์ที่ชเวโกโกแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยเงียบกริบนี่มันต่างกันยังไงมันเพราะอะไรอาจารย์
ผมว่าอย่างนี้นะครับว่าสแกมเมอร์ที่ปอยเปตแล้วก็ในจุดอื่นๆที่อยู่ในกัมพูชาที่ติดชายแดนเรามันเป็นหม้อข้าวที่สำคัญเลยของ
คุณเส
ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของระบอบฮุนเซน
อืม
มันเขาไม่กล้าทุบหม้อข้าวตัวเอง นะครับแต่ว่าในของฝั่งชเวโกโก
อ๋อ
มันก็เป็นพื้นที่ที่เป็นหม้อข้าวของจีนเทากับพวก warlord หรือขุนศึกชายแดนกลุ่ม
ครับ
BGF อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม
อืม
ถามว่ามันอาจจะสัมพันธ์กับทหารพม่าในพื้นที่ไหมมันก็ไม่แน่แต่ว่ามันไม่ได้สัมพันธ์กับไอ้ฐานอำนาจที่เป็นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของตัดมาดอกองทัพพม่าที่ศูนย์กลางแบบชัดเจน
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะทหารพม่าจะบอมไอ้เมืองสแกมเมอร์สีเทาเหล่านี้มันก็ไม่ได้ไปทุบหม้อข้าวตัวเองแล้วมันจะส่งผลดีอีกเพราะว่าทหารพม่าจะได้ภาพที่ดีขึ้น
อ๋อ อืม
นะครับว่าเขาก็มีจริยธรรมในการปราบปรามไอ้พวกธุรกิจสีเทาแล้วก็ทำให้ประชาคมโลกเนี่ยก็ชื่นชมทหารพม่ามากขึ้นซึ่งทหารพม่าก็จะจัดเลือกตั้งในช่วงปลายเดือนนี้ใช่ไหมครับมันก็อาจจะเกี่ยวพันกับภาพลักษณ์ของทหารพม่าด้วยนะครับ
อืมเห็นว่าจีนต้องโอ้ลำเลียงเครื่องบินไปขนกลับกัน วันละหลายเที่ยวนะในช่วงนี้อาจารย์ <laughs> กลับจีน ที่ทะลักมา
ครับเพราะว่ามัน คือก็เป็นจีนเทาจะจีนสีอะไรก็เป็นจีนยังไงก็ต้องเกี่ยวกับทางการจีนว่าจะมี
อ่า
ระดมลำเลียงเครื่องไม้เครื่องมือในการแก้ไขหรืออพยพคนเหล่านี้เพื่อนำไปลงโทษนะครับในอธิปไตยของจีนนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปแต่ผมว่าทางฝั่งทางด้านพม่าเนี่ยนะครับมันผลประโยชน์มันไม่ได้ ผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทาในชายแดนเนี่ยมันไม่ได้เป็นกอบเป็นกำที่ยึดโยงกับ
อืม
ทหารพม่าที่เนปิดอเต็มๆแต่ว่าไอ้ชายแดนของกัมพูชาเนี่ยอย่างปอยเปตเนี่ยมันยึดเป็นกอบเป็นกำแล้วโยงกับกลุ่มชนชั้นนำที่พนมเปญเลยผมคิดว่านี่คือความแตกต่างนะครับ
อืม อืมเราเองก็อายัดยึดทรัพย์ของตัวบิ๊กบิ๊กนะ ยิมเลียกเบนสมิธนะเราโยงมาถึงคนไทยนักการเมืองไทยด้วยนะที่เราก็รู้ๆกันอยู่แล้วเข้าใจว่าน่าจะมีตัวบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มนี่คงจะเพ่นออกจากประเทศไทยกันเยอะนะอาจารย์ ตอนนี้นี่คาดว่า
ครับก็คาดว่าน่าจะเป็นแนวๆอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
คือต้องเข้าใจว่าตัวบิ๊กบิ๊กเบิ้มเบิ้มเนี่ยเขาก็มี connection มีโครงข่าย
อ่า
ไม่ได้อยู่ที่ประเทศใดประเทศหนึ่งเขาก็ข้ามแดนไปมาแล้วปัญหาคลาสสิกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็คือเรื่องของอุปถัมภ์ข้ามแดนทุนนิยมข้ามแดนส่วยชายแดนมันก็ต่อถึงกันนะครับฉะนั้นไอการแก้ไข จากฝั่งประเทศไทยในเรื่องของสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่โยงกับเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับครับ
บางจุดมันก็คืบหน้าพอ จะมีเสียงชื่นชมบางจุดมันก็ ไม่คืบหน้าเพราะมันไปติดอะไรที่มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจได้นะครับครับผม
ครับครับ ครับครับ โอเคครับอาจารย์ครับวันนี้ได้2-3ประเด็นที่น่าสนใจมากอาจารย์ครับ
ครับ
กราบขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์นนท์ภาคครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ที่พูดเมื่อกี้ที่ว่าเพ่นกันแนบนะเพราะแว่วๆว่าเบนสมิธนี่ ไปแล้ว
ไปแล้ว
เมื่อ 2-3 วันเนี่ยนะ
ไม่อยู่ ให้ชกแล้ว
แต่ว่ารายละเอียดแผนผังเรื่องโครงสร้างโครงข่ายของสแกมเมอร์นะ เห็นว่าทางข่าวเที่ยงเขาเตรียมมาเป็น
มีเดี๋ยวคุณหนุ่มอุดรจัดเต็ม
big story เลยโอเค
เดี๋ยวเราติดตามความเคลื่อนไหวตรงนี้และความคืบหน้าต่างๆนะครับเรื่องของการฟอกเงินอาชญากรรมข้ามชาตินะครับหมดเวลาสำหรับจับตาประเทศไทยนะครับคุณสำราญรอดเพชรผมวุฒินันท์นาหิมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ